แจกพิกัดโปรเน็ตสุดคุ้ม ทั้งเน็ตไม่อั้น และโทรฟรีแบบไม่จำกัด 3 แพ็กเกจวันนี้ที่เราคัดเลือกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคน ไม่พลาดโปรเน็ตดีๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการความเร็วอินเทอร์เน็ตแบบไหน เราคัดมาให้คุณเลือกตามสไตล์ของคุณ โปรที่ 1 ที่เราอยากแนะนำ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ต้องการใช้งานมือถือหนักๆ ไม่เล่นเกมหรือดูวิดีโอความละเอียดสูง โปรเน็ต 2 เมกนี่แหละที่เหมาะสมกับคุณ ใช้งานง่าย สบายกระเป๋า เหมาะสำหรับการท่องเว็บและแชทกับเพื่อนๆแบบไม่มีสะดุด ใช้งานเน็ตแบบไม่อั้น แถมยังโทรฟรี AIS 30 นาทีต่อครั้ง ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย ใช้งานได้นานถึง 30 วัน ราคารวมภาษีเพียง 380 บาท ราคาประหยัดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ต้องการสมัคร กด *777*7631*003450# แล้วอย่าลืมกดโทรออกนะทุกคน นอกจากนี้ยังสามารถเมมเบอร์นี้เพื่อง่ายต่อการสมัครในครั้งถัดไปได้อีกด้วย แล้วถ้าหากคุณเป็นคนที่ใช้งานมือถือในระดับปานกลาง ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งเพลง ดูวิดีโอออนไลน์ หรืออัปเดตโซเชียลมีเดียบ่อยๆ โปรเน็ต 4 เมกนี่แหละ คือทางเลือกที่เหมาะสมกับคุณที่สุด ครอบคลุมทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน เน็ตโปรนี้คุณจะได้ความเร็วเน็ต 4 เมกแบบไม่จำกัด แถมยังโทรฟรี AIS 30 นาทีต่อครั้ง ตลอด 24 ชั่วโมง ใช้งานได้นานสุด 30 วัน ราคารวมภาษีแล้วเพียง 470 บาท คุ้มค่าอย่างไม่น่าเชื่อ หากคุณต้องการสมัคร กดเลย *777*7632*003450# แล้วยังสามารถเมมเบอร์นี้เพื่อง่ายต่อการสมัครในครั้งถัดไปได้อีกด้วย และนี่คือโปรสุดคุ้มสุดท้ายที่เราอยากแนะนำที่สุด ดูหนังระดับความละเอียดสูง หรือไลฟ์สด เล่นเกมออนไลน์ หรือทำงานจากที่บ้าน โปรนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด AIS 30 นาทีต่อครั้ง ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย ใช้งานได้นานถึง 30 วัน ราคานี้รวมภาษีแล้ว 1,177 บาท สำหรับผู้ที่ต้องการเชื่อมต่อที่ไม่มีขีดจำกัดทุกด้าน ใครอยากสมัครโปรนี้ง่ายๆ เพียงกด *777*7632*003450# แล้วสัมผัสกับประสบการณ์อินเทอร์เน็ตที่ทรงพลัง หากใครสนใจโปรเน็ตดีๆแบบนี้เพิ่มเติม สแกนเพื่อดูแพ็กเกจเน็ตเสริมอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่นี่เลย หรือจะจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้นะเพื่อนๆ หากใครไม่อยากพลาดโปรลับดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe วันนี้ทางตัวเราต้องขอลาไปก่อน กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ บ๊ายบาย